วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้
ขอขอบคุณ Pranda นะคะที่ให้โอกาสทางการศึกษา หนูก็เริ่มมาจากทวิภาคีนะคะ อยู่กับโครงการทวิภาคีมา สาม ปีค่ะ ก็ตอนนี้จบการศึกษาแล้ว แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่มาประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทค่ะ ที่ให้โอกาสทางการศึกษา ให้โอกาสทางการทำงานของหนู แล้วก็รู้สึกว่าบริษัทเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองค่ะ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีที่เพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเหมือนครอบครัวเราอีกครอบครัวหนึ่งค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความ
ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน Pranda Jewelry จากวันนั้นจนวันนี้ สิบ ปี ก็ยังอบอุ่นและจะอยู่ Pranda ตลอดไปค่ะ
จำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยาก
ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณ Pranda นะคะที่ให้โอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว จากพนักงานเล็กๆคนหนึ่งได้เจริญเติบโตก้าวหน้าและก็ได้รับผิดชอบหน้าที่ที่เพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนสามารถปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของเราได้ได้ด้วย ก็อยากขอบคุณค่ะ แล้วก็ประทับใจ ในสิ่งที่บริษัท มีสวัสดิการในการเลี้ยงดูบุตรให้กับพนักงาน ซึ่งในการทำงานของเราก็เรารู้สึกสบายใจแล้วก็อุ่นใจในตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
สวัสดีครับ ผมวิเชียรสกุลแพทย์ครับ อยู่ฝ่ายต้นแบบครับก็ได้ทำงานที่นี่มาก็ สามสิบ ปีปีนี้แล้วครับ ที่ผ่านมามันก็มีเรื่องการทำงานมีอุปสรรคอยู่บ้างจึงอยากจะฝากน้องๆว่า มีอะไรก็ทำงานทำให้อย่างเต็มที่เต็มสุดความสามารถ ที่เขาได้มอบหมายงานให้เรา ซึ่งจะมันส่งผลข้างหน้าของการทำงานของเราเอง แล้วก็อีกอย่างก็ขอขอบคุณ คณะผู้บริหารทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการผลักดัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนร่วมงานทุกท่านที่ว่าสร้างบรรยากาศ สร้าง สร้างความเป็นครอบครัวทำให้แพนด้าเราน่าอยู่ ผมว่าประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าแน่นอนครับ
เป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
สวัสดีครับ ผมวีรยุทธ์จันทอง หัวหน้าแผนกหล่อตัวเรือนนะครับ ผมได้เข้ามาอยู่ที่ Pranda Jewelry เมื่อปี สามสิบสอง นะครับ เมื่อนับจาก ปี สามสิบสอง ถึงปีนี้ หกสิบเจ็ด ก็ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่ทำงานที่แพนด้านี้ ไม่ใช่ที่ทำงาน โดยปกติแล้วนะครับ คือผมคิดว่าที่แพนด้านี้เป็นบ้านหลังที่สองของผมเลยครับ เพราะว่าผมอยู่แล้ว มีความสุขในความสุขของผมเนาะมันจะมีความสุขผมได้มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีผู้บังคับบัญชาที่ดี แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในแพนด้านะครับ ท่านกรรมการบริหารทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาอยู่ที่แพนด้าและอยู่ที่องค์กรนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตผม มี คุณภาพชีวิตที่ดี มีบ้านอยู่ มีรถขับ มี ครอบครัวที่ดีนะครับ อบอุ่น ฝากถึงน้องๆนะครับ ขอให้ตั้งใจทำงานขยันนะครับ เพื่อให้แพนด้าของเรา เป็นองค์กรที่ยั่งยืน เจริญเติบโตไปเป็นร้อยๆปีต่อไปครับ
ไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยน
ขอบคุณแพนด้าแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้บริหารที่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่ได้ให้โอกาสให้ดิฉันได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแพนด้าค่ะ อยู่ที่นี่ก็มีความสุขใจ แล้วก็รู้สึกผูกพันกับบริษัท อยู่มา สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ ดีใจมากที่ได้มาทำงาน ฝีมือจิวเวลรี่ที่สวยๆงามๆให้กับบริษัท ได้พัฒนาแล้วก็ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญงาน รู้สึก สุขใจทุกครั้งที่ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆ ที่แพนด้าได้ให้โอกาสพนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมกับพี่ผู้บริหาร คือเป็นกันเองมากเลยค่ะ ทำให้เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เหมือนสายสัมพันธ์ผูกพันนิรันดรค่ะ แล้วก็อยากจะอยู่ที่นี่ไปอีกนานๆ และอยากจะบอกน้องๆคนรุ่นหลังๆว่า อยู่ที่เนี่ยมันมากกว่า มากกว่าการทำงาน คือเรามีแต่สิ่งดีๆให้กัน มอบให้กันเสมอ <laughs> รู้สึกตื้นตันใจค่ะ บอกไม่ถูก รักแพนด้ามากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรายืนบนพื้นดินเราเติบโตจากพื้นดิน เริ่มชีวิตด้วยมือสองมือ เติบโตมั่นคงสร้างคนสร้างชื่อ พร้อมด้วยความเชื่อถือมั่นใจ ดวงดาวจากพื้นดินเราขัดเกลาให้สวยงาม ส่องทอแสงวับวาวล้ำค่า แต่งเติมสีสันโลกงามขึ้นมา คือแพนด้าวันนี้ที่ก้าวไกล จากดวงใจสีเขียวรวมเข้าเป็นดวงเดียวกัน เพื่อร่วมสร้างสรรค์ด้วยคุณธรรมในใจ ให้ดวงดาวน้อยน้อยลอยเด่นงามในแดนไกล ได้ภาคภูมิใจว่านี่คือฝีมือเรา เราจะเรียนรู้ไปให้เติบโตอย่างสมดุล และตอบแทนให้ธรรมชาติ อยู่อย่างพอเพียงน้ำใจไม่ขาด คุณภาพที่ดีคือ
สามสิบปีหัวใจเดียวกัน
ภาคภูมิใจว่านี่คือฝีมือเรา